ในเมื่อพบพระพุทธะแล้ว เจ้าจะไม่ปรารถนาในสิ่งใดอีกเลย พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม บุญจะเกิดขึ้นได้ด้วยจิตใจที่เบา จิตใจที่ใสเหมือนเด็กน้อย ผู้ที่มีจิตใจที่ใสสะอาด ผู้นั้นคือผู้ที่มีพุทธสัมพันธ์ พระพุทธย่อมอยู่เคียงข้างเสมอ ขอเพียงเจ้าเปิดใจ ความเข้าใจแห่งพระธรรมจะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจได้ ธรรมะคือหลักธรรมคำสอนที่ทำให้เกิดปัญญา การบวชจิตคือการที่เจ้าละวางทุกอย่างซึ่งเป็นอกุศลกรรมทั้งหมด และปล่อยให้กระแสจิตเข้าสู่ธรรมะได้เต็มที่ ความเข้าใจที่จะสามารถเข้าใจได้ด้วยการไม่ลังเลสงสัย และถือศีลอย่างบริสุทธิ์ ผู้ที่ถือศีลอย่างบริสุทธิ์ คือผู้ที่ไร้ซึ่งอวิชชา โลภะ โทสะ โมหะ ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมะได้ คือผู้ที่พร้อมจะเดินเข้าสู่กระแสแห่งธรรม แต่ผู้ที่ไม่พร้อมก็จะเดินหันหลังให้กระแสแห่งธรรม ผู้ที่บรรลุธรรมได้ คือผู้ที่ไม่ประมาทและเดินอย่างถูกทาง ผู้ที่จะเข้าใจธรรมะได้ คือผู้ที่ไม่ประมาท เจ้าจงระลึกถึงเสมอ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มีสติรู้เท่าทัน ไม่เคลิ้มหลงไปกับการทดสอบ การถูกทดสอบมาจากหลายทาง สิ่งที่ทดสอบเจ้าก็มาจากกรรมในอดีตของเจ้าทั้งสิ้น ที่เจ้าได้เคยสร้างไว้ และเมื่อเจ้าจะวางมันลง สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาเพื่อทวงสิทธิ์ว่าเจ้าจะทิ้งมันได้หรือไม่ อัตราความเป็นเจ้าของเกิดขึ้น ถ้าเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านั้นอยู่เหนือจิตใจของเจ้า แต่ความเป็นอิสระจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าปฏิเสธการถูกทดสอบนั้น ธรรมะคือหลักปฏิบัติอันจะทำให้เจ้าได้หลุดพ้น แสงแห่งธรรมเกิดขึ้นเมื่อจิตใจเจ้าเปิดรับ แสงแห่งธรรมเจิดจ้าจรัสอยู่ตลอดเวลา แต่ความมืดที่เจ้ามองเห็นเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหลับตา ไม่ใช่แสงธรรมดับลง แสงแห่งธรรมไม่เคยดับ แต่ที่มืดก็เพราะเจ้าหลับตา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำ อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่ความนึกคิด และอยู่ที่การประพฤติ ผลแห่งการปฏิบัติย่อมเกิดขึ้นกับผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่และอ่อนน้อมถ่อมตน และพร้อมที่จะเรียนรู้ว่าชีวิตนี้ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดที่เจ้าจะสามารถหยิบยกไปได้ หลังจากเข้าสู่ความตายเจ้าสามารถหนีทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ที่เจ้าหนีไม่ได้คือ ผลแห่งการกระทำที่เจ้าได้สร้างไว้ หยุดและยุติความชั่วทั้งหลาย ผลแห่งกรรมดีก็จะส่งผล และเมื่อนั้นความเข้าใจก็จะบังเกิดขึ้นภายในจิตใจ ด้วยเหตุฉะนี้จักแสวงหาอะไรอีก ในเมื่อสิ่งที่มีค่าที่สุดคือจิตพุทธะ เมื่อได้พบพระพุทธะแล้วเจ้าจะไม่ปรารถนาในสิ่งใดอีกเลย แต่เมื่อเจ้ายังไม่พบพระพุทธะ เจ้าจึงยังมีความอยากมีความต้องการ เพราะไม่เคยอิ่ม แต่เมื่อเจ้ารู้แจ้งเห็นจริง พบแสงแห่งพุทธะแล้ว ความหิวก็จะไม่บังเกิดขึ้น ความสงบก็จะเข้ามาแทนที่ความหิวเหล่านั้น อย่าให้ความอยากเป็นตัวหิว แล้วเจ้าเองเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างไร้สติ เพื่อที่จะให้อิ่ม ความหิวจะหยุดยุติลงได้ด้วยอาหารทิพย์ และอาหารทิพย์นั้นก็คือธรรมะ ธรรมะชี้ทางสว่างให้เจ้าหยุดกรรมชั่วเข้าสู่กรรมดี เมื่อใดที่เจ้าเหน็ดเหนื่อย เมื่อใดที่เจ้าทุกข์ เมื่อใดที่เจ้าไม่พบสุข ก็เพราะว่าเจ้าทั้งหลายยังอยู่ในวิบากกรรมของความทุกข์ อยู่บนโลกใบนี้ที่ยังเต็มไปด้วยความไม่รู้ เป็นเหตุให้ความทุกข์บังเกิดขึ้นกับเจ้า หลายครั้งหลายคราที่เจ้ามีปัญหา มีคำถามมากมายว่า เหตุใดจึงหนีความทุกข์ไม่พ้นสิ้นเล่า เหตุใดความสุขจึงยังไม่เกิดกับเราเล่า ทั้งที่เราเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม ถือศีลห้าครบ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง แต่เหตุใดชีวิตของเราจึงยังพบเจอกับวิบากกรรมอีกเล่า เมธีทั้งหลายเอ๋ย ทุกดวงจิตที่เกิดมาล้วนแต่ทุกข์เป็นตัวนำพา เจ้าทั้งหลายจงมุ่งมั่นสร้างกรรมดี สร้างความดีไว้เป็นที่พัก ก็จะพ้นทุกข์ภัยไปได้เอง พระรัตนตรัยไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เจ้าหลุดพ้นจากเวรกรรม แต่เป็นสิ่งที่ชี้นำทางสว่างให้เจ้าตัดกรรม พบกับความรอด หลุดพ้นจากวัฏฏะแห่งความทุกข์ เป็นสิ่งชี้นำให้เจ้าหลุดกรรม กรรมใดใครก่อผู้นั้นก็ต้องรับกรรมนั้นไป จะให้พระให้เทพแบกทุกดวงจิตนั้นก็ไม่ใช่ พระรัตนตรัยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เจ้าหลุดพ้นจากเวรกรรม แต่เป็นสิ่งที่ชี้นำทางสว่างให้เจ้าตัดกรรม พบกับความรอด หลุดพ้นจากวัฏฏะแห่งความทุกข์ เป็นสิ่งที่นำให้เจ้าหลุดกรรม กรรมใดใครก่อผู้นั้นก็ต้องรับกรรมนั้นไป จะให้พระให้เทพแบกทุกดวงจิตนั้นก็ไม่ใช่ เจ้าต้องเรียนรู้จากสภาวะแห่งความจริงว่าเราได้เกิดกรรมใดไว้ เราก็ต้องรับกรรมนั้น ไม่มีผู้ใดก่อกรรมแล้ว ไม่ได้รับกรรม ผู้ก่อกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้ก่อกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ธรรมะชี้ทางสว่างให้เจ้าหยุดซึ่งกรรมชั่วทุกอย่างเพื่อเข้าสู่กรรมดี เพื่อเจอชีวิตที่ดีขึ้น เจริญเติบโตในทางแห่งธรรม มิใช่เจริญเติบโตในทางแห่งอธรรม ดังนั้นเมธีทั้งหลายเมื่อเจ้าเจอทางสว่าง จงตั้งมั่นและมุ่งมั่นเดินต่อ อย่ายึดติดกับสิ่งต่างๆในโลก จงหมั่นเพียรสวดมนต์ภาวนา กำหนักให้เบาบาง มีชีวิตอยู่รู้ทุกข์รู้สุข รู้ว่าทุกอย่างเป็น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยง แล้วอะไรเล่าที่เที่ยง ทุกอย่างล้วนเกิดจากความไม่รู้ พระนิพพานเป็นที่ที่จะทำให้เจ้าหลุดพ้นทุกอย่าง พระนิพพานไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตา ขอเมธีทั้งหลายพึงเรียนรู้พระนิพพาน พึงเรียนรู้ธรรมอันเป็นความสว่างที่ทำให้เจ้าหลุดพ้นได้ หลายๆดวงจิตมักคิดว่ากรรมนั้นหนักหนาและไม่ปรารถนาจะหลุดพ้น เจ้ายังมีความรักความต้องการ จึงทำให้มองเห็นพระนิพพานสูงและไกลเกินกว่าจะไปถึงและหลุดพ้น ใช้สติใคร่ครวญให้ดี ทางใดคือทางแห่งความรอด ความสว่าง ย่อมชี้ทางให้เจ้าได้ ถ้าหากเจ้าพร้อมที่จะเปิดใจและน้อมรับมาปฏิบัติเจ้าก็จะหลุดพ้น สิ่งของที่อยู่พระนิพพานคือจิตที่บริสุทธิ์ ไร้สิ่งใดๆมาเจือปน ความหมายคืออะไร คือจิตที่มีธรรมะเป็นเครื่องชี้นำทางสว่าง พร้อมที่จะรับทุกอย่าง มีจิตเมตตาเพื่อช่วยฉุดสรรพสัตว์ให้รู้ความจริงเกี่ยวกับพระนิพพาน และสิ่งที่สมมุติทั้งปวง หลายดวงจิตหมั่นทำความดีสร้างกรรมดี แต่ก็ยังเจอภัยของความทุกข์อยู่ ขอเจ้าจงอย่าท้อ จงอย่าเหนื่อย จงหมั่นสร้างกรรมดีต่อไป กรรมดีย่อมเกิดผลต่อผู้ที่ทำกรรมดีอย่างแน่นอน ส่วนกรรมชั่วก็ย่อมเกิดผลต่อผู้ที่ทำกรรมชั่วอย่างแน่นอน ผู้ใดสร้างสิ่งใดไว้ย่อมต้องได้รับสิ่งนั้น